สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงวันหวยออกแล้วนะครับแล้วก็ มาดูแนวทางนะครับในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่โดยที่สรุปแล้วกันภาพรวมที่แบบ โพยที่เขาฮิตกันแล้วกันนะครับวันนี้เรามาดูโพยที่ฮิตกันทั้งหลายแล้วกันนะครับแต่โพยที่เน้นๆไม่คิดว่าน่าจะลงไปแล้วแหละนะครับลงไปแล้วอันนี้มาดูแบบโพยที่เน้นๆกัน ก็คือหนึ่งเลยเจ๊ฟองเบียร์นะครับเจ๊ฟองเบียร์ให้80 508แล้วก็02 07 09นะครับนี่ก็คือของเจ๊ฟองเบียร์ซึ่งจะเห็นว่าตัว02กับ07เนี่ยคนให้เยอะเหมือนกันนะแต่08เนี่ยมีคิดว่าน่าจะไม่มีกี่เจ้าที่ให้นะครับ แล้วก็09 02 07ค่อนข้างตรงกันกับหลายๆเจ้านะครับหลายๆเจ้าน่าจะตกค่อนข้างตรงกันอาจารย์แม่เอกนะครับอาจารย์แม่เอกก็คือให้72 75 58นะครับ507เห็นว่า07เนี่ยเยอะเยอะมากๆเลยให้หลายๆเจ้ามากๆเลยนะครับแต่ว่าน่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าแบบตัวเลขดังๆไม่ค่อยออกมันชอบไปออกแบบตัวอื่นที่ไม่ค่อยดังแบบตัวใกล้เคียงอะไรประมาณนี้ก็ออกบ่อยนะ ตัวแบบ7071เนี่ยค่อนข้างดังเหมือนกันนะค่อนข้างดังเหมือนกัน แต่ก็ คือมันออกตัวอื่นนะอื่นมานานแล้วมาคือเจ้ามือกินเรียบไปนานหลายรอบแล้วนะผมคิดว่า อาจจะเอาตรงๆบ้างก็ได้นะเพื่อแบบเรียกลูกค้าไว้ก่อนอะไรแบบนี้ ของจำไม่เอกนะสุดก็คือ507แล้วก็071725นะครับเลขสวยหมดเลยทุกตัวนะครับ72 75 58ครับเลขสวยหมดเลยนะครับ ของแม่น้ำหนึ่งนะครับแม่น้ำหนึ่งก็359นะครับเน้น3ตัว359มี35 59 39 32แล้วก็92นะครับอันนี้จะปริ้นมันแต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อันนี้ก็คืออันรวมอันนี้อันรวมอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาพูดในอันต่อไปแล้วกันเอาแต่ว่า ของเพชรก้านี่ก็แม่นเหมือนกันนะเดี๋ยวลองดูกันต่อไปนะครับอันต่อมาเดี๋ยวมันจะมีน่ามีใบนี้อยู่นะครับผม อาจารย์ดุยพลานนะมีทั้งชุดเต็มนะครับชุดเต็มที่ออกมาตอนแรกนะครับผมแล้วก็คัดก็ตัวคัดนี่จะเหลือเป็น7173แล้วก็2023ที่ว่า20กับ1771เนี่ยชนกันหลายเจ้าเหมือนกันนะน่าสนใจมากนะครับผม แต่ว่าในใบนี้ไม่มีชุด3ตัวเนาะชุด3ตัวของดุยพระลานจะมีตัวนี้เนาะอันนี้ชุด3ตัวนะครับเป็น071 371แล้วก็871นะสำหรับใครที่ตามของดุยพระลันอาจารย์ดุยพระลันนะครับผม เจนุกนะครับเจนุกก็175นะครับก็7117อีกแล้วนะครับถือว่าชนกันเยอะมากๆเหมือนกันนะครับมี59 56 51นะครับ57 71 52นะครับแล้วก็175นะครับผม ของทุกกว่ายังโยมนะครับหรือเนนน้อยนั่นเองนะครับ127ก็มี17อีกนะครับมี27ก็27 273นะครับที่2ตัวมี27 27ก็7มาแรงเหมือนกันนะวันนี้ทั้งแบบ71 72ทั้ง70 71 72เลยนะครับให้หลายเจ้าเหมือนกันนะครับมี73แล้วก็38นะครับผม อ๋อนี่ของน้องลูกแก้วพาปางนะครับ716อันนี้ก็71อีกแล้วนะครับ79แล้วก็91 71มาแรงมากๆนะครับแต่ว่าพอมาแรงนี่น่ากลัวนะถ้าเกิดมันมาแบบ ไม่แรงมากเนี่ยโอกาสถูกค่อนข้างเยอะแต่ว่านี่แบบมาแรงแบบหลายเจ้ามากเหมือนกันนะครับผมอ่ะเลขดัง5ภาคนะครับ59 65 13 26 23 25 89 28 58แล้วก็79นะครับชอบตรงไหนเลือกได้เลยนะครับ ปฏิทินจีนนะครับ603 600 300นะครับแล้วก็366นะครับผม ฝันเป็นจริง6002 62แล้วก็602นะครับ02ก็หลายอันนะหลายเจ้าเหมือนกัน เลขเฉพาะวงในเลขลับเฉพาะวงในเนี่ยอันจริงส่วนใหญ่จะเป็นคล้ายๆกับส่วนยังยมเพราะว่าน่าจะเป็นเจ้าเดียวกันนะเจ้าของเดียวกันอันนี้ก็คือว่า ตรงนะครับก็คือมี25 27 36 37นะก็คือตรงกับซื้อหวยยังโยงนะครับคล้ายๆกันนะ อันต่อมานะครับเจ๊กุ้งพารวยนะครับ716153นะครับเพชรก้าเน้นไปที่3443นะครับตัวเน้นนะ แล้วก็คำชะโนด53 54 35 58 38 57 37นะครับผม ไปที่หลวงปู่สวงนะครับผม324 374 394นะครับมี34 39 37 24 97 32 67 74แล้วก็27นะ27นี่แบบให้ตรงกันชนกันเยอะนะ2 70 71 72เนี่ย73เนี่ยโอ้โหแบบ หลายๆเจ้าเลยให้ในโซนนี้หมดเลยนะครับผมแต่ว่าภาพรวมนะครับอามินก็ยังคงชอบของอาจารย์ดุยพลันนะอาจารย์ดุยพลันอยู่นะครับ แล้วก็เพราะว่าอาจารย์ดุยพลันก็ค่อนข้างชนกับของ อาจารย์ประเสริฐด้วยนะคือเลขไปทางเดียวกันนะคล้ายๆกันหมดเลยเพราะว่ามันชนกันที่717 71กับ20แต่ว่า71 20เนี่ยหลายเจ้าให้ชนกันมากๆเลยก็เลยแบบ มันจะออกหรือเปล่าท่านเองเพราะว่าแบบช่วงหลังเนี่ยเหมือนกับแบบ ออกเป็นเอาใจเจ้ามือเอาใจเจ้ามือคือออกไม่ออกตัวดังอ่ะไม่ออกตัวดังมากๆถ้าออกตัวดังมากเนี่ยเจ้ามือก็โดนกินเรียบเหมือนกันนะแต่ว่าคือช่วงหลังเนี่ยแทบจะไม่ออกตัวดังเลยนะครับหลายงวดละ2งวดละคือเจ้ามือกินเรียบมา2งวดละ2งวด3งวดละประมาณนั้นเลยนะครับหลายงวดละไม่ค่อยช่วงหลังยังไม่ออกตัวดังเลยนะครับตัวช่วงนี้อาจจะปล่อยผีหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือว่าจะ ออกให้เจ้ามือต่ออะไรประมาณนี้ครับมาถ้า71แล้วก็20เนี่ยถือว่าคนน่าจะถูกเยอะนะคิดว่าคนน่าจะถูกเยอะเพราะว่าเป็นค่อนข้างเป็นเลขสวยอ่ะแล้วก็ทั้ง70 71 72 73เนี่ยคนน่าจะจับกันเยอะนะครับอ่ะอาจารย์ประเสริฐนี่เขายังเน้นอยู่นะ85 04 75 20 31 13เนี่ยครับ313นั่นแหละอ่ะแล้วก็71นะครับโดยที่ก็คงเน้นไปที่แบบตัว ชนน่ะอ่ะ71กับ20นะอ่ะหรือว่าบางทีมีว่าที่ว่าเป็น72เลยก็ได้นะ แล้วก็ 3ตัวถ้าเน้นสุดนะถ้าเน้นสุดมันก็คิดว่าคงจะเป็นตัวนี้แหละ071 371แล้วก็871น่าจะกันเอาไว้สักหน่อยนะครับของอาจารย์ดุยพลันนะอันนี้ก็คือสรุปเป็นภาพรวมแล้วก็ตัวเน้นเท่าที่แอดมินชอบนะคิดว่าน่าจะโอกาสออกค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ก็คือสรุปไว้ให้ก่อนหวยออกแล้วกันนะครับผม ถ้ามันจะออกตัวอื่นก็ คือน่ากลัวเยอะเพราะว่าตัวถ้ามันตัวอั้นนะมันไม่ค่อยออกถ้ามันตัวอั้นแรงๆเนี่ยหรือว่าคนซื้อกันเยอะไม่ค่อยออกชอบออกตัวอื่นๆไม่รู้เหมือนกันช่วงนี้เป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับแบบนี้ตลอดเลย แต่ถ้าเกิดใครชอบเจ้าไหนตามเจ้านั้นเลยแล้วกันเพราะว่าโดยเฉพาะอาจารย์ดังๆเนี่ยสลับกันถูกสลับกันออกอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะ ดูว่าเราจะโดนเจ้าไหนนะเพราะว่าโดยพนัน งวดก่อนก็เข้านะเข้า15เต็มๆนะเข้า15เต็มๆงวดเนี้ย ว่าจะเป็นตัวไหนอ่ะ เนี่ย71 73แล้วก็2023เนี่ยพี่คิดว่าโอ้น่าจะมีสักตัวหนึ่ง จำมาเสือก่อนหลุดแล้วแต่ว่ายังไม่เคยหลุดเกิน1งวดเลยไม่เป็นไปได้นะ ที่จะกลับมาเข้าได้อีกนะครับผมซึ่งถ้าตัวชนจริงๆนะครับถ้าเกิด2อันชนจริงๆก็มีแค่71แล้วก็20เท่านั้นเองนะครับที่ น่าสนใจที่น่าจะออกได้ตรงนี้แต่ว่าไอ้มีจะชอบอ่ะ71มากๆ71อ่ะชอบมากๆเลย แต่ว่า มันจะออกหรือเปล่า จะ <laughs> ไปออกตัวแบบเอาใจเจ้ามือหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่ะเราก็มาลุ้นกันใกล้หวยออกแล้วก็มาลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะนี่เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับในการวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับมา ดูประมวลผลภาพรวมๆกันนะว่าอันไหนที่น่าสนใจเรื่องไหนที่เรา ชอบเราก็ลองเลือกดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม